ซัคคิวบัส ปีศาจชั้นต่ำที่ใช้ชีวิตโดยจัดการความฝันของมนุษย์ผู้ชายอย่างอิสระและกีดกันวิญญาณของพวกเขา ในโลก เอ้ย พวกในโลกมารที่พวกซัคคิวบัสเหล่านี้อาศัยอัตราการเกิดกำลังลดลง การขาดแคลนแรงงานกับการทำงานที่ยาวนาน ตอนนี้สังคมซัคคิวบัสกำลังเข้าสู่ยุคมืด ฉันขอโทษ ให้ฉันได้พักเถอะ ทำไมจะต้องทำทุกวันด้วยเนี่ย ฉันจะต้องตามหาวิญญาณของผู้ชายประมาณ โถ่เว้ย ทำไมหายากแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ฉันจะตัดสินใจไม่ได้ อยากเที่ยวทั้งวัน ไม่อยากทำงานด้วย แต่ถ้าฉันไม่ทำ ฉันจะถูกเนรเทศออกจากโลกปีศาจ แล้วฉันก็จะไม่มีที่ให้นอน หือ กลิ่นนี่มัน กลิ่นของหนุ่มซิง มาจากทางนั้น หือ นี่ฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย หือ ใครน่ะ ฉันชื่อลิลลี่ ฉันเป็นซัคคิวบัส ฉันมาเอาจิตวิญญาณของนาย ฉันจะช่วยให้นายเห็นความฝันที่นายโปรดปรานเอง จะเอาแม่บ้านหรือโชคชะตาดีล่ะ เลือกเร็ว ๆ สิ อะไรก็ได้ใช่ไหม ขวา ทางขวา เร็วเข้า ทำไมนายถึงอยากเล่นเกมล่ะ ทำไมนายถึงอยากเล่นเกมในความฝันของนายล่ะ ก็ฉันยุ่งตั้งแต่เข้าสังคมแล้วก็เลยไม่มีเวลาเล่นเกม ฉันก็แค่อยากให้ความฝันเยียวยาฉันแค่นั้นเอง ฉันไม่มีเพื่อนเลย ฉันแค่ต้องการใครสักคนมาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณนะลิลลี่ ฉันสนุกมาก ฉันคิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำงานให้ดีที่สุด อืม ไม่เป็นไร เพราะเกมนี้ เกมนี้สนุกดี ถ้าฉันมาอีก ถ้าฉันมาอีกค่อยคงไม่เป็นไร เพราะมันคืองาน การเกิดปี สองศูนย์ เอ็กซ์ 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 ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง การขาดคนทำให้การทำงานเพิ่มขึ้นและชั่วโมงการทำงานถูกย้ายออก สังคมญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ยุคมืดอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ฉันต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการทำในการทำงานชั่วโมงพิเศษ และต้องขึ้นขบวนรถไฟสุดท้ายทุกวันแบบนี้ คุโรกิ ซึโตมุ พรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแต่เช้าเหมือนกัน ฉันควรจะกินแล้วนอนเลยดีกว่า ติ๊งต่อง ติ๊งต่อง นี่นาย อยู่ไหมเนี่ย นายจะแกล้งทำเป็นไม่อยู่อีกนานแค่ไหนเนี่ย คุณลิลลี่ นะ นายเพิ่งกลับมางั้นเหรอเนี่ย ดีนะที่ฉันเพิ่งมาน่ะ นายรู้ไหมว่านายเกือบทำให้ฉันทำงานสาย ขอโทษแต่ผมทำงานอยู่ งั้นครั้งหน้าก็ไป เอ้ย งั้นครั้งหน้าก็ไปเปิดหน้าต่างไว้สิ เดี๋ยว เดี๋ยวสิ นี่เธอจะทำอะไร ไม่ต้องสนใจ ไปนอนได้แล้ว ฉันจะทำงานของฉัน เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นั่นมันอะไรน่ะ ช่วยไม่ได้นี่ก็มันไม่มีเวลาทำอาหารนี่ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาย ค่อยไปกินในฝันเอาก็ได้ ยังไงซะนายในฝัน ในฝันนายจะกินคาเวียร์ ซุปหูฉลาม กินบุฟเฟ่ต์ จะยังไงซะนอกจากความฝันพวกนั้นแล้วก็ได้ทั้งนั้น มันไม่ใช่อย่างว่าที่ซัคคิวบัสชอบนะคะความสัมพันธ์ เอ้ย ความฝันพวกนั้นหรอก มันเป็นเพียงวิธีมีประสิทธิภาพในการเพิ่มความสุขและน่าพวกเรา เอ้ย พวกเราได้รับคำสั่งจำนวนมากเพราะแบบนั้น ไม่ว่าจะอะไรฉันสามารถเยียวยานายได้ทุกอย่างเลยนะ เลยล่ะ จะเยียวยาฉัน ไม่ว่าอะไรก็ตาม เสร็จแล้วนะ ทำไมนายถึงอยากให้ฉันทำอาหารให้ล่ะ เพราะกูหิว ฉันขอโทษนะ แต่การทำอาหารที่บ้านเป็นความรู้สำหรับฉันน่ะ ทุกวันนี้ฉันกินอะไรก็เหมือนๆกันไปหมด ถึงจะไม่ค่อยอร่อยก็ตาม อร่อยก็เถอะ แต่ตอนนี้ มีอะไรกำลังไหลออกมาจากตาฉัน นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินอาหารอุ่นๆแบบนี้ ไม่สำคัญว่าใครจะเป็นคนทำ เพราะยังไงรสชาติก็ไม่เปลี่ยนแปลง มา กินด้วยกันสิ เร็วๆเข้า ถ้าทิ้งอาหารพวกนี้ พวกมันคงเสียดายแน่ พวกนี้คงเสียดายแน่ แม่ง เฮ้ย ฉันเองก็อยากพักผ่อนเหมือนกันนะ ฉันจะแช่น้ำพุร้อนในวันหยุดถ้าฉันไม่ต้องทำงานในวันอาทิตย์ล่ะนะ บ่นไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รู้ ไปทำงานดีกว่า ฉันจะไม่แสดงสีหน้าที่น่าสังเวชให้หมอนั่นเห็นเด็ดขาด หมอนั่นยังไม่กลับมา แสดงว่ายังทำงานอยู่สินะ ฉันจะรออยู่ข้างในและทำให้เขาตกใจดีกว่า ลิลลี่ ทำไมนายถึงไม่ได้ไปทำงาน ฉันเพิ่งได้พักครั้งแรกในรอบหลายวันมานี้เอง มืดแล้วเหรอเนี่ย ฉันว่าร่างกายฉันเหนื่อยมากทั้งวันเลย อีกอย่างไม่มีอะไรพิเศษที่อยากทำด้วยนะ ถ้านายเก็บตัว <coughs> ถ้านายเก็บตัวอยู่แต่บ้าน ชีวิตของนายจะเหี่ยวเฉาเอานะ พลังชีวิต เหี่ยวเฉา แน่นอน พลังชีวิตคือการดำรงอยู่ของชีวิต ไม่มีความสุขเติมเต็มนายก็จะตาย กูอ่านแบบนี้แล้วกัน นี่มันเป็นปัญหาสำหรับฉันเลยนะเนี่ย วันหยุดหน้านายก็ไปหาสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้นะ ฉันเข้าใจหรอกนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าวันหยุดไหนเนี่ยสิ เพราะงั้นฉันเลยไม่มีเวลาวางแผนเรื่องยากแบบนี้ยากแบบนี้หรอก แต่ว่า แต่ว่านะ นายจะไปที่ไหนก็ได้ในความฝันของนายนะ ฉันสามารถพานายไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกใบนี้ หรือแม้แต่ว่าดวงจันทร์ ฉันสามารถพานายไปได้ทุกที่ที่นายต้องการเลย ทุกที่งั้นเหรอ ทุกงั้นสินะ ทำไมต้องเป็นสวนสนุกนี่ด้วยล่ะ ต่อไปขึ้นอะไรดีล่ะ นายฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว ฉันเคยมาที่นี่ตอนสมัยเด็กกับครอบครัวของฉัน มันทำให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาพวกนั้น ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนโสด ฉันคิดว่าคงไม่ได้มาที่นี่อีกแล้ว ฉันรู้ว่าฉันสามารถจำวันเหล่านั้นได้ เพราะขอบคุณนะ ฉันมีความสุขมากเลยล่ะที่ได้มาที่นี่กับเธอ นะ นะ นายกำลังพูดอะไรของนายน่ะ เอ๋ ฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอ ซัคคิวบัส พวกเขามีชีวิตโดยการควบคุมความฝันและขโมยพลังของผู้ชาย เอาล่ะ ได้เวลาทำงานแล้ว เอ๋ หมอนั่นไม่อยู่เหรอ ที่นี่ก็ไม่อยู่ ที่นี่ด้วย แปลกจังแฮะ ไฟก็เปิดอยู่ หรือว่าหมอนั่นไปซื้อซื้อของหรอ ขอบคุณที่ทำงานหนักมาโดยตลอดนะ อ๊าก นี่มันหมายความว่าไงกันเนี่ย ขอโทษนะ คือว่าฉันอยากเซอร์ไพรส์เธอแค่นั้นเอง ก็มันน่าอึดอัดนี่นา มีแค่เธอมอบความฝันให้นี่ให้ฉันนี่ ฉันแค่อยากให้ลิลลี่ได้ฝันบ้างแค่นั้นเอง ฉันจะทำเท่าที่ฉันทำได้ บอกมาได้เลย หือ อะไร หือ หือ อะไรอีกล่ะ ฉันก็แค่ทำงานของฉันให้ดีที่สุดก็แค่นั้นเอง ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะไม่กลับคำพูดหรอกตราบใดที่ฉันทำได้ ฉัน ฉันไม่มีความฝันและไม่มีสิ่งที่อยากได้ด้วย ก็ฉันก็แค่จะแสดงความขอขอบคุณแค่นั้นเอง งั้นก็ช่วยไม่ได้ในกรณีนี้ งั้นก็ จับมือฉันหน่อยสิ จับมือ ได้สิ ถ้าเธอต้องการ หรือว่านายไม่พอใจรึไง เร็ว ๆ เข้าสิ ฉันเองก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ ขอบคุณนะ ถ้างั้นละก็จับล่ะนะ แฮ่ ๆ ๆ ฉันได้จับมือ ฉันก็มีความสุขมากแล้วแหละ แฮ่ ๆ หือ ฝันเหรอ สายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องรีบไปทำงานแล้ว ฉันต้องรีบก่อนหมอนั่นจะกลับบ้าน ซัคคิวบัสก็ยังไม่สามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ซื้อ อะไรวะ แอล ไอ โอ แอล ถ้ารู้บอกผมหน่อยแล้วกัน หรอ ต้องไปนอนแล้วละพรุ่งนี้ต้องไปทำงานด้วยสิ วันนี้วันอะไรเนี่ย เพิ่งวันพุธเองเหรอเนี่ย ฉันจะ ฉันต้องไปทำงานแต่เช้าด้วยสิ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้หน่อยดีกว่า นี่นายพูดอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย ลิ ลิลลี่ เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็ต้องมาทำงานของฉันน่ะสิ รู้สึกไม่ดีเหรอ ฉันสงสัยว่าเขาคุยกับใครแต่ฉันแค่กังวลมากเกินไป ยังไงก็เถอะ ถ้าการพูดคนเดียว เอ้ย การพูดกับตัวเองแปลกนะ เอ๋ ฉันพูดกับตัวเองเหรอ การที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่มันอันตรายนะ ถึงอยู่บ้านคงไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าทำงานมันน่ากลัวนะ ถ้านายรู้สึกไม่ดี นายก็แค่หาเพื่อนคุยก็ได้นี่นา มันน่าอายที่จะพูดแต่มันแต่ฉันไม่มีเพื่อนเลย ฉันไม่เก่งเรื่องคุยกับคนอื่นนะแต่ให้คุยกับเพื่อนร่วมงานมันคงยากเกินไป มาขนาดนี้แล้วไปหาเพื่อนคุยในความฝันเถอะ ในนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรทุกคนก็จะฟังนาย ตัวอย่างเช่นผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับนาย ใครก็ได้จะต้องเชื่อฟังฉัน อืม ดีเหมือนกันนะเนี่ย เมียว ทำไมต้องเป็นแมว แทนที่จะรู้สึกสบายเวลาพูดคุยกับผู้อื่นช่างเถอะฉันชินแล้วกับการถูกเมิน ฉันอยากเลี้ยงแมวอยู่ล่ะนะ แต่ฉันคงรู้สึกแย่แน่เลยที่จะปล่อยมันในเวลาทำในเวลาฉันไปทำงาน เอ๋ ดีมากดีมาก แบบนั้นล่ะ แกฟังฉันจริงๆด้วยสินะ และแกน่ารักจังเลย น้องซัคคิวบัสก็หึงนะครับ เอาล่ะ เอามันมาให้ฉันเลยนะ เอ๋ ทำไมไกลทำไมไงกลายเป็นเนี่ย โอ้ ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลจากเพจ MANGA แปลมั่วด้วยนะครับ ที่ให้นำ MANGA มาพากย์ในช่องนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ